โอ้ยมันคือเป็นแนวนี้เนาะคุณบ้า
เนี่ยจะโลได้ยังไง เนี่ยแต่ว่าจะจุดนั่นนี่มันนี่
โอ้ยรถไถอย่างไรติดสองคันเลยนี่ฮะเจอเจอวัวเนี่ยเจอ <laughs> คืออะไรแหละ โอ้ยพรีเนาะไอ้เหนียวเนาะ โอ้ทำไมกับไม่น่าสู้ทำไมเอ้ยกับไม่กระแตะแล้ว
ติดไปแทงรถ
รถไอ้แรงเลยกุยแรงอย่างนี้เยอะ ยวม
<coughs> เสียไปละเจอ
ยวมยวม
สิไปโตหรือสิพอตรงนี้
<laughs>
น่ะไปลุยหาน่ะไปลุยลุย
โอ้ยเจอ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 
ไปกันนะ
กรีด มึงดูสินี่มันดูมันทำไมมันถึงกล้ากรีดเอ้ยก็ยังสลบ3 ครั้ง
แทงมือเฮ้ยแทงมือเฮ้ย
เออแซงบืนเฮ้ยไอ
ขับรถจะไม่พี่
สภาพนี้นะไอแซงไปบืนเอามา
เมื่อกี้ต้องการตาแทงรถไปต่อ กูจีราแทงไง
โอ้ยบาทไอ้บาท บาทไอ้บาท ไอ้แมนปัวแซงบืนนะบาท <laughs> อะแปะครั้ง
ก็ว่ามันแห้งแล้วนะนี่
หืมไอ้อมน้ำ
เลยไอ้เครื่องบอลบางเครื่องสมองเลยเลยแน่บันแน่เลยแน่
ไอ้บ่
บันแน่เออ
โอ้ยรถ3 คันเลยไหมเอ้ยถ่ายคลิปไปหนึ่งไหมเอ้ยเกี่ยวอะไรแอด <laughs> รถ3 คันน่ะยอดติดเทนเดอร์ไม่ทันนี่
แต่อย่าช่วยเลยอันนั้นไอ้ซอ
เอออันไอซอจวง
ไอ้ซอ
ดึงถอยหลัง
เมา
เย่
ไหมอาจารย์
เดินหน้าเลยครับ
ดึงเดินหน้าเหรอ
เฉียงเลยครับ
เอาได้เดี๋ยวให้ไปรอฝั่งนู้น
เดินหน้านี้นะ บาสลงมาทำเอาบาสลงมาทำเอาอ่ะเดี๋ยวเอาสลิงมาอีกอันหนึ่ง หัวเบียดหน่อย
นี่นอนก็ไปยังไง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
คันนี้ก่อนคันนี้ก่อน
บันได
กันไหน
เด็ก ไอ้ถ้าดึงเดินหน้ามันจะง่ายกว่า
อืม
ดึงเดินหน้ามันจะง่ายกว่า ถ้าเดินถอยหลัง ลองถามเลย
ว่าให้ว่าถอยหลังมันจะดึงได้ดีกว่านะ เพราะว่าให้ไม่ได้ใช้เกียร์แรงอยู่แล้วนะเพราะเกียร์แรงเป็นปีแล้ว ลองดูก่อนก็ได้เดินหน้าก็ได้อาจารย์
โอ้โห
สลิงเดี๋ยวเอามาอีกเส้นหนึ่งบาส เพราะตอนพ่อแกเอามาอยู่ นั่นแหละไหมเอ้ยไอ้เคียมันยังไปทันไหม
ปีตอนที่แม่เจียวทำอ่ะติดตรงนี้แหละ
อ๋อใช่แหละที่มันติด
เออ ติดตรงนี้เลย แต่ตอนนั้นมันตอนเกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ตอนเกี่ยวไม่ใช่ตอนไถ
อืม